ทำไมต้องเป็นประทวยคนอื่นมีเยอะแยะ
ทำไมต้องเป็นประทวย คนที่ขับรถแดกอย่างนี้ได้มีไม่กี่คนนะฮะ
อย่างนี้คือยังไงนะ
ไอ้รถดิ้นๆทั้งหลายเนี่ย
เป็นไงโก้
งดงามที่สุด
โอเคไหมโก้
งดงามที่สุด เป๋ตลอดทาง ไอชิบหายขับไม่เคยตก 900 เนี่ย ไอทิศ มึงขี่รถให้มันตรงเหมือนคนอื่นไม่ได้ไงวะ
โอ้เวลา 9002
โอ้โห ไอชิบหาย ขี่สายเป็นงูเขียวหางไหมกูเลย
ไอ้รถไม่เชื่องอ่ะ
ไอ้รถไม่เชื่องเนี่ยมันมีไม่กี่คนหรอกครับที่ขับได้ผมก็พยายามปั้น
ครับ
น้องๆขึ้นมาซึ่ง น้องมันก็ไม่กล้าขับกันอะไรประมาณนี้ซึ่งตอนแรกจริงๆแล้วคันนี้ ผมวางตัวจะเป็นจอยเพราะว่าทวยต้องขับ
ครับ
ทศกัณฐ์ถูกไหมนะ
อ่า
แล้วเสร็จปุ๊บ จอยมีอยู่ปีหนึ่งที่ตอนนั้นก่อนจะวิ่ง จอยเกิดอุบัติเหตุ
อ๋อคือกระดูก
ก็เลยกระดูกสันหลังครับมีปัญหาก็เลยขับไม่ได้ผมก็เอาละทีนี้จะไปหาใครขับวะหันไปหันมาเจอหน้าพี่ทวย
พวกกัน
ทวยว่างป่ะ
อ่า
ทศกัณฐ์ออกไหมไม่ออกใช่ไหมขี่กูหน่อยสิอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ โอเค
ก็เลยขี่กันมา3 ปี
ครับ
ครับก็ดูน้องก็มาดูขับให้กันที่3 ปีน่ารักครับ